จ้ามาพบกับพลอย and แดน Channel อีกเช่นเคยจ้า มื้อนี้พลอยกะ วันหยุดนะจ้าวันจันทร์เป็นวันหยุด Bank Holiday นะจ้าบ่ได้เฮ็ดงานพลอยกะมาย่างเล่นเนาะจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่ที่เอ่อ Hartland abbey เนาะจ้าเป็นสถานที่ที่ ธรรมชาติเนาะจ้าแล้วก็ คนส่วนมากกะมาย่างเนาะจ้าตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะจ้า สิบเอ็ดโมงเช้าอังกฤษเนาะจ้าเป็นเวลาที่สถานที่ตรงนี้เพิ่งเปิดเนาะจ้าเปิดสิบเอ็ดโมงเช้าพลอยกับแดนกะเพิ่งมาถึงเนาะจ้ากะ จ่ายเงินค่าจอดรถแล้วเราก็ย่างเข้ามาใน ในสถานที่ตรงนี้เนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเนาะจ้าคือแบบว่า แดดดีแล้วก็ ป่าเขียวเนาะจ้า ป่าเขียว ตรงข้างหลังนั่นก็จะเป็นตึกเนาะจ้าตึกเก่า ตรงข้างหลังตรงนั้นเนาะจ้า ข้างหลังตรงนั้นก็จะเป็นตึกเก่าเนาะจ้า เป็นตึกเก่าเพิ่นก็สิขาย What they sell inside there the building?
Uh, tea, cream teas and ice creams and
อืม เพิ่นก็จะขายพวก
like a cafe.
พวกกาแฟ พวกเค้กเนาะจ้ะกาแฟเค้กคล้ายๆแบบเป็นร้านกาแฟข้างในเนาะจ้ะ วันหยุดแดดดีจ้ามื้อนี้ แดดดีบ่หนาวเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้าพลอยก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้าว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า ไปกันเลยจ้า
Looks like they're doing work on it.
วันหยุดจ้าทุกคนเราก็ โดนโดนเทื่อสิได้มาย่างเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้พลอยก็กลับไปเฮ็ดงานแล้ว แล้วตรงกับวันหยุดแล้วมื้อนี้แดดก็ดีเนาะจ้าก็เลยได้มา เบิ่งดอกไม้ป่าจ้ะ ดอกไม้ป่างามงาม ย่างไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่า ตรงนี้พลอยเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เข้ามา เพราะว่ามาตรงกับวันเสาร์เพิ่นปิดเนาะจ้ะ บัดนี้เทื่อนี้ก็เลยลองมาอีก เป็นตาย่างอยู่จ้ะเพราะว่าธรรมชาติแล้วก็ เขียวดีกว้างเนาะจ้ะพื้นที่ พื้นที่กว้างก็พาน้องหมามาย่างเนาะจ้ะ พาน้องหมามาย่างเล่น หนุ่มอิงแลนด์เพิ่นก็ชิลๆได้จ้ะมื้อนี้บ่หนาวใส่กางเกงขาสั้นน้องหมากะมักคักจ้ะมักย่างพลอยบ่ได้มักย่างปานใดเนาะจ้ะแต่ว่าโดนๆเทื่อได้มาย่างกะโอเคอยู่จ้ะคันมาย่างดู๋นี่บ่ไหวจ้ะเมื่อยเห็นบ่จ้ะงัวอยู่นี่มีแต่มีแต่แบบพันธุ์ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะเห็นบ่จ้าทุกคนตอนนี้จากที่เฮาย่างย่างมาสักพักแล้วเนาะจ้ะอยู่ในป่าเฮาก็สิย่างทะลุออกไปทะเลเนาะจ้ะไปชมกันเลยจ้าว่าวิวทะเลสิงามปานใดเนาะตอนนี
Wow, ชมอยู่
้ เฮากะกำลังจะย่างข้ามไปวิวทะเลเนาะจ้ะ
Uh, uh, uh.
เห็นบ่จ้ะวิวทะเลข้างหลังข้างหน้าเนาะจ้ะนี่ก็จะเป็นส่วนข้างหลังเนาะจ้ะก็จะเป็นวิวทะเลเนาะจ้ะจากที่เฮาย่างย่างมาจากอ่าข้างหลังเนาะจ้ะจากป่าข้างหลังย่างมาเรื่อยๆก็ใช้เวลาย่างประมาณยี่สิบนาทีเนาะจ้ะพอย่างออกมาแล้วก็จะเป็นทะลุออกมาทะเลด้านหลังเนาะจ้ะไปกันเลยจ้าเฮาสิย่างลงไปทะเลเนาะจ้ะหมากับเมื่อยจ้ะเบิ่งเสียงหมา
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำไหนที่เนี่ย
อยู่ทะเล
<laughs> เพิ่นว่าไปเล่นน้ำได้จ้ะ
Can't see. Hartland K one
อืม
over there.
That girl. Stone
ทุกคนตอนนี้เราก็ย่างลงมาถึงทะเลแล้วนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นวิวทะเลข้างหน้านะจ๊ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบที่พลอยกำลังนั่งอยู่นะจ๊ะ ข้างบนจ้ะ คนก็กำลังเริ่มมานะจ๊ะ ลมเย็นดีจ้ะอยู่ริมทะเล <laughs> มากับบ่อยู่ซื่อๆได้จ้ะทุกคนเบิ่งเพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากไปเล่นน้ำเด้อจ้ะเนี่ย อยากไปเล่นน้ำทุกคนตอนนี้พลอยกะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่ทะเลมันก็อาจจะบ่ได้ยินเสียงเนาะจ้ะกะพลอยกะพามาชมบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะคันผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์แหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า